หารถมือสองใน rate ผ่อนที่โดนใจนะคะ คลิปนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ และกางเต็นท์นะคะมีให้เลือกทุกไซส์เลยนะคะ จะเป็นคันไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลย คันนี้นะคะประหยัดสุดสวยสุดไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้ Toyota Yaris 1.2 Smart ปี 2023 ไมล์วิ่งอยู่ที่ 14,000 โลนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 489,000 ฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาท และคันนี้เลยนะคะ เข้ามาใหม่สุดเลยนะคะที่ราคาเบามากนะคะสำหรับ Mazda 2 1.3 ตัว Standard ปี 2016 ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 199,000 นะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 กว่าบาท ส่วนคันนี้นะคะ รายได้ 15,000 บาทก็สามารถออกได้แล้วกับเจ้าตัว Toyota Vios 1.5 ตัว J ปี 2018 ค่ะ ราคาเสนอขายเพียง 289,000 ตกผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาท เก๋งไซส์กลางดีไซน์สวยกับคันนี้เลย Toyota Altis 1.8 ตัวสปอร์ตนะคะกับป้ายทะเบียนสวยๆนะคะ ปี 2021 ด้วยนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 619,000 เป็นหาคุณพี่ค่ะ คันนี้ตกผ่อนเดือนละประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะพี่ดีไซน์สวยเลย และคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสวยจัดไมล์น้อยด้วยค่ะ กับ Honda Accord 1.5 ตัว EL นะคะคุณพี่ ปี 2021 ไมล์แค่ 82,000 โลเท่านั้นราคาดีมาก 789,000 บาทค่ะ และคันนี้นะคะ รถหรูดีไซน์ผู้บริหารตัวท็อปสุดเลยค่ะพี่สีพิเศษด้วยนะคะ Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะ ตัวพรีเมียมปี 2021 นะคะ ราคาเสนอขายที่ 1,190,000 บาทค่ะคุณพี่ สนใจรุ่นไหนถูกใจรุ่นไหนนะรีบจัดรีบจบรีบจองมาได้เลย